สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าดาบอาญาสิทธิ์5เล่ม ท่านผู้ชมครับ การล้มรัฐบาลพรรคพลังประชาชนครั้งที่2โดยการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเมื่อวันที่2ธันวาคม 2551 ที่ทำให้การแย่งชิงอำนาจจากประชาชนที่ไปเลือกตั้งเมื่อวันที่ 23 ธันวาคม 2550 ซึ่งตามมาด้วยตำนานงูเห่าภาค 2 รัฐบาลผสมเทียมที่ทำคลอดกันในค่ายทหาร และจบลงด้วยการยึดอำนาจในสภาผู้แทนราษฎรเป็นผลสำเร็จเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2551 นั้น เป็นผลของการใช้ดาบอาญาสิทธิ์ทั้ง 5 เล่มเข้าจัดการอย่างแยบยล และเป็นไปตามแผนบันได 4 ขั้น ที่หัวหน้าคณะปฏิรูปการปกครองเคยออกมาเปิดเผยโดยแท้ ดาบอาญาสิทธิ์ทั้ง 5 เล่มดังกล่าวได้แก่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง คณะกรรมการปปช.และศาลรัฐธรรมนูญ ทีนี้ลองมาดูเส้นทางความเป็นมาอิทธิฤทธิ์และความชอบธรรมของดาบอาญาสิทธิ์ทั้ง 5 เล่ม มันแปลกดูว่ามันแปลกพิสดารและโลดโผนโจรทะยานขนาดไหน ท่านผู้ชมครับเราจะเริ่มด้วยดาบแรก ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกต.นั่นเองซึ่งมีจำนวน 5 คน ประกอบด้วยนายอภิชาติสุขคานนท์เป็นประธานกรรมการ นายประพันธ์นายโกวิทนางสดศรีสัตยธรรม นายสมชายจึงประเสริฐและนายสุเมธ อุปนิสากรเป็นกรรมการ ซึ่งทั้งหมดได้รับแต่งตั้งตามประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ 13 ลงวันที่ 20 กันยายน 2549 และประกาศคณะปฏิรูปการปกครองฉบับที่ 26 ลงวันที่ 29 กันยายน 2549 โดยเฉพาะอย่างยิ่งนางสดศรีสัตยธรรม ซึ่งเป็นอดีตผู้พิพากษาศาลฎีกา และนายประพันธ์นายโกวิทซึ่งเป็นอดีตรองอัยการสูงสุดนั้น ยังได้รับแต่งตั้งในลักษณะมีผลประโยชน์ทับซ้อน ให้เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญ และกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ ซึ่งมีบทบาทโดดเด่นและสำคัญยิ่งในการยกร่างจัดทำรัฐธรรมนูญปี 2550 และถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียอย่างสำคัญ กับร่างรัฐธรรมนูญดังกล่าว เริ่มต้นด้วยการเป็นผู้จัดการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550 ซึ่งทำให้เห็นว่าการออกเสียงประชามติดังกล่าว ถ้าผ่านความเห็นชอบในการออกเสียงประชามติ พวกตนทั้งสองคน รวมทั้งประธานกกต.และกกต.อีก2คน ตลอดจนหน่วยงานต้นสังกัดเดิมของกกต.ทั้ง5คน จะได้รับประโยชน์มหาศาลดังต่อไปนี้ ประการที่ 1 กกต.ทั้ง 5 คน จะได้ดำรงตำแหน่งเป็นคณะกรรมการการเลือกตั้งต่อไปได้เลย โดยไม่ต้องมีการสรรหาและเลือกกันใหม่ ที่สำคัญไม่ต้องได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้ง จนกว่าจะครบวาระ 7 ปีตามรัฐธรรมนูญ ในวันที่ 19 กันยายน 2556 ทั้งนี้โดยผลของบทเฉพาะกาลมาตรา 299 วรรค 2 ในประการที่ 2 ประธานกรรมการการเลือกตั้งก็คือนายอภิชาติสุขคานนท์ได้เป็น1ใน 7 ของคณะกรรมการสรรหาสมาชิกวุฒิสภาจำนวน 74 คน ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 113 ซึ่งมีอำนาจในการสรรหาและเลือกสมาชิกวุฒิสภาถึง 2 รอบด้วยกัน และประการที่ 3 ผู้พิพากษาศาลฎีกาและพนักงานอัยการในสำนักงานอัยการสูงสุด ซึ่งเป็นต้นสังกัดเดิมของกรรมการการเลือกตั้งทั้ง 5 คน โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญที่กล่าวถึงข้างต้น ก็ได้รับอานิสงส์ชนิดบนหล่นทับก็ไม่ปาน จากผลของการประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ โดยผู้พิพากษาศาลฎีกาและอัยการในสำนักงานอัยการสูงสุด ซึ่งครบเกษียณอายุตั้งแต่ปี 2550 เป็นต้นไป จะสามารถดำรงตำแหน่งเป็นผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกา และเป็นอัยการอาวุโสในตำแหน่งที่ตนเกษียณได้ จนกว่าจะอายุครบ 70 ปีบริบูรณ์ ตามบทเฉพาะกาลมาตรา 306 โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้พิพากษาอาวุโสในศาลฎีกานั้น มีอำนาจเช่นเดียวกับผู้พิพากษาศาลฎีกา ซึ่งยังไม่ครบเกษียณอายุในการเป็นองค์คณะพิจารณาให้ใบแดงใบเหลือง แก่ผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และสมาชิกวุฒิสภา หลังจากที่กกต.ประกาศรับรองผลแล้วตามรัฐธรรมนูญมาตรา 219 ท่านผู้ชมครับ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าดาบอาญาสิทธิ์5เล่ม ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ